ในงานระบบไฟฟ้าอาคารล้วนมีผู้เกี่ยวข้องมากมาย ทำให้อาจเกิดข้อผิดพลาดในการสื่อสาร ตลอดกระบวนการทำงานต่างๆ ได้ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น โดยปกติในช่วง สามสิบเปอร์เซ็นต์แรกของโครงการ อาจไม่มีการเก็บข้อมูลใดๆไว้เลย ส่งผลให้เกิดปัญหา แก่ผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลอาคาร และงานบำรุงรักษาต่างๆ นี่คือเรื่องสำคัญ เพราะการเกิดไฟไหม้ของตัวอาคารกว่า ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์มีสาเหตุมาจากการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐาน แต่ Schneider Electric เราพร้อมมีวิธีรับมือกับสถานการณ์นี้ ก่อนที่จะเกิดปัญหาขึ้นด้วยซ้ำ เริ่มต้นตั้งแต่ขั้นตอนการประกอบตู้ระบบไฟฟ้า ผู้ประกอบการผลิตตู้ไฟฟ้าสวิตช์บอร์ด สามารถใช้โปรแกรม EcoStruxure Power Commission เพื่อการตั้งค่าและทดสอบตู้ไฟฟ้า ตลอดจนการสร้างรายการอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง อีกทั้งยังมี คิว อาร์ Code สำหรับตู้ไฟฟ้านั้นๆ ได้อีกด้วย ตอนนี้ทุกคนก็สามารถแบ่งปันข้อมูลกันได้ง่ายขึ้น ข้อมูลโครงการต่างๆ จะเชื่อมต่อกันได้อย่างไม่มีสะดุด ฟรี ผ่านแอปพลิเคชันช่วยจัดการระบบที่ชื่อว่า EcoStruxure Facility Expert เราจะช่วยยกระดับการทำงาน ระหว่างผู้ประกอบการผลิตตู้ไฟฟ้า และผู้รับเหมาให้ดียิ่งขึ้น เท่านี้ผู้ประกอบการและผู้รับเหมาก็สามารถอัปโหลดข้อมูลล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับตู้ระบบไฟฟ้าได้ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกจัดเก็บและรักษาไว้ในรูปแบบดิจิตอลบนคลาวด์อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ยังทำให้การส่งมอบโครงการทำได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องพิมพ์เอกสารทั้งหมดอีกต่อไป นอกจากจะช่วยโลกแล้ว ยังทำให้ผู้ดูแลอาคารเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย รวดเร็ว ทุกเวลาตามที่ต้องการ ง่ายๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอป Facility Expert ยิ่งไปกว่านั้น นี่คือกระบวนการทำงานรูปแบบใหม่ ซึ่งผู้ประกอบการและผู้รับเหมา สามารถวางแผนงานซ่อมบำรุง ร่วมกับผู้ดูแลอาคาร ซึ่งคือผู้ดูแลระบบไฟฟ้าในอาคารโดยตรง ได้อย่างทันสมัย ผู้เกี่ยวข้องในโครงการจะได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้าเมื่อถึงระยะการซ่อมบำรุงประจำปี หรือการต่อสัญญางานซ่อมบำรุง หลังจากสิ้นสุดช่วงรับประกัน การซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอ ถือเป็นเรื่องสำคัญ นอกจากจะช่วยลดความเสี่ยง การเกิดไฟดับหรือเพลิงไหม้ ยังช่วยยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ EcoStruxure Power Commission และ EcoStruxure Facility Expert จะเปลี่ยนวิธีการจัดการโครงการ งานติดตั้งระบบไฟฟ้า และช่วยสร้างสัมพันธ์ที่ดีแก่ลูกค้า ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการได้อย่างยั่งยืน เพื่อความก้าวหน้าทางธุรกิจแก่คุณ